กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปบัดสุผู้สุคนพี่น้อง มาพบมาพ้อกับยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัดกับสาวจิ๊บคือเก่าพี่น้อง
คนเก่าคนเดิม
มื้อนี้เฮาได้หยังมากินยำหอยนางรม
ยำหอยนางรม
โตใหญ่ๆเป่งๆสิเลยพี่น้อง จังซี่พี่น้องจังซี่
โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหล
กินอืม
อืมฉ่ำมาก
แบบฉ่ำ
อืม หอมจ่อยๆเลย
มันบ่มีผักกระเฉดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
หนึ่งหาซื้อบ่ได้สองอยู่นำข้างเรือนมันตายเบิด มันเป็นหลายแต่เฉพาะหน้าฝน กินนำกันพี่น้องอืม
อืม อืม
อืมมี signature อยู่
อืม
มี signature อยู่
อีหยังอ่ะอืม
อืม
นั่นแหละสิ่งที่เจออีหยัง
แคบหมูคุณยาย เป็นไงพี่น้อง แพ็กเกจจิ้ง แคบหมูสูตรดั้งเดิม ต้นตำรับ ผลิตเอง จากคุณยายเลยพี่น้องเอ๋ย อันนี้เท่าไหร่ก่อน
สาม สามร้อยกรัม
สามร้อยกรัม
สองร้อยยี่สิบบาท
เป็นไงพี่น้อง สองร้อยยี่สิบบาท
มาชิมดู
มาซิมเบิ้งแคบหมูคุณยาย เน้นๆแน่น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 
อืมแต่ลองลอง
แบบแน่นนี่เลยนะพี่น้อง
ลองก่อนนะลองก่อนนะ
สมราคาคุ้มค่ามาก
อืมกรอบกรอบ
อืม ดี
เลิศ
ดี
ไปเลย
อืม เอาเข้ากันอยู่ตัวเรา
อืม
เอาเข้ากันตัวเราพี่น้อง กับยำหอยเนี่ย อืมอืมเลิศสนใจทักเลยนะพี่น้องเอ๋ย
อืม กรอบอี
อืม ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง
อืม
เพิ่นมีหลายแบบเด้พี่น้อง มีแบบสองร้อยกรัมสามร้อยกรัม มีแบบเป็นพวงตามร้าน
แบบเป็นกิโลก็มี
ได้เบิดเด้พี่น้อง
แบบเป็นกิโลก็มี
สนใจขนาดทดลองกะทักเด้อหาสาวหน้าลาวก็ได้ดอก
อืม
อืม
ครับ
เร็วๆนี้เจอกันที่ ติ๊กต็อก เด้อพี่น้องเด้อ แคบหมูคุณยาย อืม หน่อยก้อนหน่อยข้าง
อืมแซ่บหลาย
สุดยอดพี่น้อง เข้ากันเสยวะ <laughs>
มันกรอบเนาะ
กินกับอะไรก็อร่อยพี่น้อง
อืม
สามร้อยกรัมมันธรรมดาได้นี่พี่น้อง
กินเล่นกินได้ดอกก็แซ่บเด้
บักใหญ่ได้นี่เบิ้งหน้าสองคนนี่ พอดีเลย
อืม
เป็นไหน
มิดบังมิด
บังมิดเลย ใหญ่เด้
อืม
สูตรดั้งเดิม บ่อมน้ำมัน บ่ชุนน้ำมัน แซ่บ บ่รีวิวเกินจริง แซ่บว่าแซ่บ บ่แซ่บว่าบ่แซ่บพี่น้อง
เอ้ยเบิ่งเนี่ย
อืม กินกับหอยตัวใหญ่เนาะ
อืม
อืม อืม
อืมว้าหวาน
หวานจ่วยๆ
อืม
ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อ ทางนี้มักดิบ
อืม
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 อืม มีแห้ง อืม มันกรอบนะ
ครบครบอยู่
คือพอเลย แซ่บ
กินได้ดอกก็แซ่บกินแต่บักหุ่งแห้งสิแซ่บ
กินเลน กินเลนนี่ปังมากเออ
แม่นกินได้เบิดมื้อเนี่ยเอานี่
อืม มันบ่มันพี่น้องบ่อมน้ำมันเลย เจ้านี่ สุดยอด ไม่มีอมน้ำมัน ไม่มีฉุน ว่ามันอบเอา อืม ผู้ใดสิรับแบบส่งกะทักเด้อพี่น้อง อืม กรอบบ่เนาะ
อืมอ่ะ
เลิศอีหลีพี่น้อง นี่เนาะ ฟังเบิ่งเสียง เลิศแฮง อืม
อืมน่ะนะนะ
เนาะแบบเนี้ย
อืม
หวานจ่วยๆบ่ได้กินโดนพี่น้อง
อืม
เสียอย่างเดียวแต่ว่าบ่มีอันนั้นล่ะเยี่ยม
มื้อหยังผักกระเฉดบ่
ผักกระเฉด
ผักกระถิน
อืมยอดกฐิน
เออยอดกฐิน
เสียอย่างเดียว แต่บ่เป็นปัญหาพี่น้อง
เพราะว่าเรามีแคบหมูคุณยาย
แคบหมูคุณยาย เร็วๆนี้เจอกันที่ TikTok จ้า อืม
โอ้คุณน่ะต้มใหญ่เห็นไหม
อืม หลังมั้ย
อืม
ปวดโพ อืม ประทับใจ
จับจับ
กินเจ้าใดก็บ่แซ่บปานเจ้านี้เด้อพี่น้องแคบหมู เรื่องจริง ได้แบบหลายพร้อม อืม
อืม
ได้นอนบ่นอนมื้อแลง คึกโหด <laughs>
คุณน่ะ แบบขาว แต่เป็นตาแซ่บ
เอาใส่
โอ้ เข้าปากได้บ่ล่ะ
คำใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
อืม
อืมทำแตกปวด
อืม
อืม อยากให้พี่น้องลองอีหลี อืม สุดยอด
แซ่บแซ่บ
เป็นหยังคือได้ขายในราคาถูกกว่าพี่น้อง ผลิตเอง เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองแล้วก็สิขายเองพร้อม
เฮ็ดเองทุกขั้นตอน
แม่น ก็เลยแบบกล้ารับประกันนะ แซ่บ
อืม
อืม หอยก็มีแต่ตัวใหญ่
แม่น
ล้นปากอยู่
อืม
อืม
อืม อืม สุดยอด
อืม ครับ เคลื่อนดี
อืม อืมเสียงแคบหมู
กรอบสะใจ
แห้งหย่ำแห้งเพื่อนที่มันกรอบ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 อยู่
การันตีความกรอบเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดส่งสามมื้อสี่มื้อกรอบคือเก่าแกะออกมารับประกันความกรอบพี่น้อง บ่มีเหม็นน้ำมัน อยู่เป็นอาทิตย์ก็บ่เหม็นน้ำมันพี่น้อง ทดลองแล้วบ่ดีจริงกะ บ่มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังดอกเนาะ ความเจียว
อืม
เข้ากันโซดคำยังไง ตำบักพริก
อืม
เผ็ดมากละบัด
อืม
อืม แซ่บ เอาพี่น้อง มันเบิดแล้ว
อืม แซ่บหลาย
สุดท้ายนี่สาวหนาแล้วกับฝากกับฝัง แคบหมูคุณยายเด้อเด้อพี่น้องเด้อ สินค้าใหม่จากสาวหนาเล่ากับสาวจิบ จะไลฟ์สด ติ๊กต็อก ในเร็ววัน อืม เอาเดี๋ยวสุดท้ายนี่ก็สิขอลำขอลาพี่ลาน้องไปสักก่อนเนาะลิ้นกับพันกัน <laughs>
<laughs>
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ